สวัสดีครับผมบอยครับทีมงานฟอร์ดบรรปลายนะครับวันนี้บอยก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมตัว Ford everest ตัวใหม่นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัววันนี้นะครับวันที่ห้านะครับเดือนสิบเอ็ดนะครับก็ยังไงเดี๋ยวบอยพาลูกค้าไปชมนะครับ ครับผมแล้วลูกค้า ที่ได้เห็นอยู่นะครับก็คือจะเป็นตัว Ford everest นะครับรุ่น TITANUME Plus นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมเป็นตัว Minor Change นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แต่ที่ลูกค้าเห็นนะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับจะเป็นราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าพัน บาทนะครับ ความแตกต่างนะครับของตัว Minor Change นะครับ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับด้านหน้านะครับ จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับทรงตะข่ายนะครับ ตัวของขอบนะครับจะเป็นขอบโครเมียมนะครับ อ่าเดี๋ยวพาชมใกล้ๆนะครับจะเป็นโครเมียมแล้วข้างในจะเป็นสีเทาเข้มนะครับผมทำให้รถดูหรูหราขึ้นนะครับผมแล้วก็ด้านบนฝากระโปรงนะครับจะมีอะคริลิกคำว่า everest นะครับเป็นสีโครเมียมนะครับติดตั้งอยู่นะครับผม ในส่วนด้านล่างนะครับตัวชายกันชนนะครับจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่บอยลงนะครับจะเป็นรถที่แต่งแล้วนะครับบางทีก็จะทำสีเป็นสีดำหรือว่าทำสีเป็น ตัวครอบนะครับอันนี้แต่ว่าที่ให้ดูวันนี้นะครับเป็นตัวของ original เลยนะครับ ตัวไฟหน้านะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นไบ แอล อี ดี นะครับทรงสี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ากะระยะนะครับ หกจุดเหมือนเดิมนะครับผม ตัวของด้านข้างเองนะครับตัวล้อนะครับก็จะใช้ ล้อขอบยี่สิบเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ตัวแก้มข้างนะครับกระจกมองข้างมือเปิดนะครับจะเป็นโครเมียมแล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับจะเป็นสีดำตัด ลายด้านด้านล่างนะครับจะเป็นสแตนเลสนะครับ ด้านนอกนะครับที่แตกต่างนะครับจากตัวเดิมก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับหลักๆนะครับแล้วมา ด้านหลังนะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เผื่อลูกค้าสงสัยว่าเอ๊ะตัวใหม่นะครับมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ตัวใหม่นะครับก็จะเหมือนเดิมครับด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับที่ถูกเปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ตัวปรับ อากาศนะครับตัวนี้ก็จะสามารถปรับพัดลมได้นะครับแต่ตัวอุณหภูมินะครับก็ถูกตัดออกไปนะครับผม ยังมีไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เหมือนเดิมนะครับไฟสิบสองโวลต์เหมือนเดิมนะครับ ตัวซันรูฟนะครับ ยังมีให้เหมือนเดิมครับตัวท็อปนะครับผม เบาะเป็นสีเบาะหนังสีดำเหมือนเดิมนะครับ ด้านในนะครับ ตัวของคอนโซลนะครับ ก็ยังเป็นคอนโซลหุ้มหนังนะครับ คอนโซลจะเป็นคอนโซลหุ้มหนังเหมือนเดิมนะครับผมจอก็จะเป็นจอ Sync สามนะครับเหมือนเดิมครับผม ตัว เกียร์นะครับยังเป็นเกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะครับผมปรับเปลี่ยนเกียร์จากตัวหัวเกียร์ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว ปิดเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัว ช่วยจอดเทียบด้านข้างนะครับระบบปิดระบบป้องกันการป้องกันการลื่นไถลนะครับผม กุญแจเป็นแบบ push start นะครับเหมือนเดิมนะครับ ตัวควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับยังมีให้แล้วก็ในส่วนของผู้ control รักษาระยะห่างนะครับก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ ก็หลักๆนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือจะเป็นในส่วนของด้านหน้ามากกว่าครับผมแล้วก็ แคมเปญหรือโปรโมชั่นนะครับก็ยังสามารถโทรเข้ามาสอบถามไว้ได้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สอบถามไว้ได้เลยเบอร์บอยก็ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับสำหรับวันนี้นะครับบอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ